เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะชาวนากันนะคะ Kick Of เปิดการส่งน้ำเตรียมความพร้อมการทำนาปี 2567 นะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอด โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เปิดเผยหลังจากลงพื้นที่เปิดการส่งน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมการทำนาปี 2567 ในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทและจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เปิดประตูระบายน้ำจำนวน 3 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 ปากคลองมะขามเฒ่าอู่ทอง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพลเทพ จุดที่ 2 ประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำ1ซ้ายนะคะ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา3ชุก จุดที่ 3 ประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำ1ขวา การบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนปี 2567 และแนวทางการเพาะปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง วัตถุประสงค์ในการเปิดครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการ Kick Of เพื่อเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อการทำการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ แนะนำให้เกษตรกรใช้น้ำฝนทำเกษตรเป็นหลัก ใช้น้ำชลประทานสนับสนุน ซึ่งเป็นการวางแผนใช้น้ำภาพรวมของประเทศให้เพียงพอตลอดฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปี 2567 นะคะ พร้อมให้หน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พร้อมสนับสนุน ส่งเสริมองค์ความรู้แก่เกษตรกรในด้านต่างๆ ทั้งด้านพืช ประมงและปศุสัตว์ เช่น การเพาะปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง การปลูกพืชหลังนา การแจกเมล็ดพันธุ์พืชให้น้ำน้อยที่มีอายุสั้น เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว ตลาดมีความต้องการสูงหลายชนิดได้แก่ถั่วลิสงข้าวโพดฝักอ่อนและมันฝรั่ง การสนับสนุนพันธุ์ปลา การส่งเสริมเลี้ยงโคกระบือ นอกจากจะช่วยส่งเสริมการใช้น้ำเพื่อเกษตรกรรมอย่างคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ และรักษาระบบนิเวศอย่างยั่งยืนแล้วนะคะ ยังเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศนะคะ 1. สภาพอากาศ ช่วงวันที่ 3-6 พฤษภาคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง ในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ 2. สถานการณ์น้ำอ่างเก็บน้ำในภาพรวมนะคะ ปริมาณน้ำรวม 54% ของความจุเก็บกักที่ 43,732 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำใช้การ 34% หรือ 9,565 ล้านลูกบาศก์เมตร การประเมินสถานการณ์แหล่งน้ำเฝ้าระวังน้ำน้อย 4 แห่งนะคะ ภาคเหนือสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจุฬาภรณ์ภาคตะวันออกคลองศรียัดภาคกลางกระเสียวต้องเฝ้าระวังในช่วงฤดูแล้ง 3 แนวทางการบริหารจัดการน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ระบุว่าไทยเข้าสู่ช่วงปลายของสถานการณ์เอลนีโญแล้วสำหรับ ช่วงวันที่ 3-9 พฤษภาคมมีแนวโน้มที่จะมีฝนตกในลักษณะของ ฝนฟ้าคะนองและเกิดพายุฤดูร้อนได้นะคะ แต่ฝนจะยังไม่กระจายทั่วประเทศโดยจะมีปริมาณฝนมากในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้รวมถึงบริเวณตอนกลางของประเทศที่จะมีฝนตกในระดับหนึ่งเช่นกันสามารถช่วยคลี่คลายความร้อนและสถานการณ์แล้งในเบื้องต้นได้คาดว่า ไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนนี้อย่างไรก็ตามปริมาณฝนคาดการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะยังคงน้อยกว่าปกติ ก่อนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามนะคะประมาณการช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมอาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงได้ในบางพื้นที่ จึงได้มีการสำรองน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำต่างๆไว้นะคะเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์รวมถึงการวางแผนเพาะปลูกเพื่อป้องกันผลผลิตเกิดความเสียหายโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน Kick Off เปิดการส่งน้ำเตรียมความพร้อมการทำนาปี2567 แล้วนะคะ